วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองสาวสุดสวยสุดเซ็กซี่สุดๆกันไปเลยนะคะกับโอ้โหปากโอ้นี่น้องปากแดงแข่งกับพี่นะ
เข้าคอนเซปต์
กับรายการ E-news by daradaily ค่ะแหมวันนี้นะเป็นวันจันทร์นะคะและที่สำคัญก็สิ้นเดือน
แน่นอนค่ะ ใช่แล้วค่ะ แต่พอสิ้นเดือนปุ๊บหลายคนจะบอกอ้ายสิ้นเดือนมาสิ้นใจ สิ้นใจแต่ไม่ขาดใจค่ะ
ไม่ต้องคนอื่นหรอกค่ะคุณพี่ก็จะขาดใจเหมือนกันค่ะ
เพราะว่ายังไงแล้วแต่ก็เป็นวันที่หลาย ๆ คนก็เงินเดือนออกนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวก็ไปแบบว่าเฮฮาปาร์ตี้กันนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วอีกที่สำคัญนะคะ ก็กำลังจะก้าวเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์
จ้ะ
เรียกว่าเป็นเดือนที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ปีนี้เพราะเป็นเดือนวันปีใหม่ของคนจีนแล้วก็เป็นเดือนแห่งความรักด้วยนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะตรุษจีนนั่นเอง ใช่ค่ะแล้วก็เดือนหน้าก็จะไม่เห็นพี่นะคะ
ไปไหนล่ะ
เอ้าก็มันเป็นเดือนแห่งความรักพี่ก็จะไม่ทำงานพี่ก็อยู่กับความรักตลอด 28วัน
อ๋อไม่เป็นไรน้องก็จัดรายการน้องก็จัดรายการแทนแล้วคุบเงินเดือนหมดเลย
วายยังไม่เอากลับมาทำเหมือนเดิม
เอานั่นแหละค่ะใครที่ยังไม่มีคู่ค่ะคุณผู้ชมคะรีบหาคู่ได้แล้วนะคะ แต่ใครที่มีคู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะก็ลองค่ะ ลองส่งไอเดียเก๋ๆดีๆเก๋ๆมาที่ว่าจะหาของขวัญวาเลนไทน์ยังไง
ใช่ใช่ช่วยกันส่งเข้ามาเพราะว่าตอนนี้เราสองคนยังคิดไม่ออกเลยว่าเราจะซื้ออะไรนะคะ
ใช่ ค่ะ 4221839 ทักทายกันได้นะจ๊ะส่งกันเข้ามาเยอะๆนะ
ใช่แล้วเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราได้มีการประกาศรางวัลใหญ่มากแห่งหนึ่งของเมืองไทยเลยนะคะกับ
ใช่แล้ว
การประกาศรางวัล Top Award ปี 2010 นั่นเองนะคะคน
ค่ะ ที่โรงละครอักษรา King Power นั่นเองนะคะอู้บรรยากาศนะคะ
ใช่ค่ะ
มีศิลปินดารามากมายตบเท้าเข้ามาร่วมงาน
อ๋อ ฉัน เห็นเธอด้วยเธอด้วยจะสวยมากคุณน้องสวยมากใส่ชุดสีขาวทองอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะ นั่นแหละค่ะก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานวันนั้นด้วยนะคะ ก็ไปเดินลากผมเก๋ๆยาวๆลากกระโปรง
จ้ะ แล้วเป็นยังไงล่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าวันนั้นก็สนุกมากเลยมีหลาย ๆ คนมานะคะ แล้วก็
ค่ะ
รางวัลที่วันนั้นนะคะ มีผู้ที่รับรางวัลนะคะ มากมายเลยแล้วก็เรียกว่าถูกอกถูกใจหลาย ๆ คนมากเลยทีเดียว
ค่ะ
แต่ส่วนว่ารางวัลเนี่ยใครจะได้อะไรกันบ้างหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่ทราบ เดี๋ยววันนี้พี่นุ่นเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
จะมาบอกมาอัปเดตผลรางวัลให้ฟังกันค่ะ
ใช่ค่ะเอาเริ่มที่รางวัลแรกกันเลยนะคะรางวัลดารานำชายยอดเยี่ยมนะคะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณประจักษ์ค่ะ
ค่ะ
สุดหล่อพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดีนั่นเองนะคะกับเรื่องวานิดาค่ะและส่วนนักแสดงหญิงนำยอดเยี่ยมนะคะจะใครไม่ได้นอกจาก
ค่ะ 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 <laughs> สะบัดผมเพื่อ
คุณอ้ำพัชราภานั่นเองนะคะจากละครเรื่องประจันลายพยัคฆ์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ละครยอดเยี่ยมนะคะตกเป็นละครของเรื่องมาลัยสามชายค่ะของ Exact นั่นเองค่ะอันนี้รอดรางวัลสุดท้ายคงไม่ต้องประกาศแล้วมั้ง
โอ้เลิศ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 เรื่องนี้เลิ ศ กะ
สำหรับนักร้องชายยอดเยี่ยมนี่เป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่บาต้องใช้แม็กอินไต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 
Love you too much so much very much right now
ไตไต อ๋อ โอ้น้องพ่อพี่ชอบเพลงนี้พี่ชอบเพลงนี
<laughs> น่าละค่ะ
้ ใช่แล้วนะคะอยากจะบอกว่ารางวัลที่เขาได้รับกันเนี่ยเป็นรางวัลที่ประชาชนบ้านเนี่ยโหวตกันเข้ามานะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
และที่ Top Award เนี่ยก็จะจัดทุกปีทุกปีทุกปีเลยนะคะยังไงก็ช่วยกันโหวตกันเข้ามา
ใช่แล้วก็เหมาะสมกับความสามารถของเราดาราศิลปินแน่นอนเนอะ
ใช่ก็เรียกว่าเหมาะสมกันมากเพราะว่าใครดูปั๊บคุณชอบคนนี้ก็จะเชียร์คนนี้อย่างพี่เบิร์ดเนี่ยได้ทุกปีเลยรางวัลนี้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอาจจะพูดถึงพี่เบิร์ดปุ๊บนะคะ
จ้ะ
ก็ขอพูดถึงพี่เบิร์ดต่อกันเลยแล้วกันนะคะเรียกว่าหลังจากที่พี่ดี้นิติพงษ์หอนาคเนี่ย
จ้ะ โอ้ใช่ใช่ได้ข่าวมา
เขาได้ลาออกจาก GMM Grammy แล้วนะคะเราก็เลยได้รู้สึกว่าอยากจะไปสอบถามพี่เบิร์ดเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องนี้นิดนึงว่าพี่เบิร์ดเนี่ยรู้สึกยังไง
ค่ะ
แล้วมีความเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างเนี่ยนะคะเราไปฟังจากปากพี่เบิร์ดกันเลยดีกว่าค่ะ
จ้ะ ค่ะ
รู้สึกไงบ้างที่พี่ดี้ออก
พี่ว่า พี่เบิร์ดว่า พี่น้องอะครับคุยกันเดี๋ยวก็ดีครับเดี๋ยวก็ดีกันไม่มีอะไรเลยพี่ก็คุยไม่มีอะไรจริงๆไม่มีจริง
มีโอกาสทำงานร่วมกันอีกไหม
มีสิจ้ามียังไม่มีอะไรเกิดอะไรขึ้นเลยดีๆครับดีๆด้วยกัน
โอเค
Thank you
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ก็บอกแล้วนะคะพี่เบิร์ดเขาไม่ได้พูดอะไรมากมายแต่แค่บอกว่าเรายังรักกันอยู่เราเป็นพี่น้องกันอยู่โอกาสหน้าก็อาจจะร่วมงานกันอีกก็ได้โอ้
ใช่แล้วนะคะ
พี่นี่พี่ดีเขาก็คงอยากมีอิสระของเขาบ้างอะไรอย่างนี้นะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ยังไม่หมดค่ะพี่นุ่นคะ
ทำไมอะคะ
มีข่าวของซูเปอร์สตาร์แกรมมี่และดิฉันก็มีเหมือนกัน แต่คนนี้เป็นฝ่ายผู้หญิงค่ะ
หรอ ไม่ต้องหมายถึงฉัน
ไม่ใช่ <laughs> จะมิดาอยู่เดี๋ยวนี้ อันนี้เป็นข่าวสาวสวยสุดเซ็กซี่ซูเปอร์สตาร์ไม
จะมีใครไม่ได้
่สาวไม่สาวพราวเสน่ห์
โอเคไม่ใช่ฉันไม่ใช่ไม่
คุณมาชาวัฒนาพานิชค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่มีเรื่องราวความรักกันมาพักใหญ่
จ้า
ตอนนี้ก็มีข่าวประเด็นฮอตๆล่าสุดมาฝากแล้วค่ะ เรียกว่าบรรดาแฟนคลับนี่เรียกว่าอุ้ยต้องแบบช็อกอะช็อกบรรดาแฟนคลับมากเลยหลังจากที่คุณมาชาเขาอยู่แกรมมี่มา
ค่ะ
20 ปี
จ้า
เขาก็มาขอประกาศเป็นศิลปินอิสระไม่ต่อสัญญาแกรมมี่แล้ว
โอ้เล
แล้วก็เปิดบริษัทมาชาโปรดักชั่นจำกัดเป็นที่เรียบร้อย
ิ ศ
ดูแลบริหารงานเองทั้งหมด เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ แล้วก็บอกว่าที่ตัวเองออกมาเนี่ยจากกันด้วยดีกับแกรมมี่ไม่ได้มีปัญหาใดทั้งสิ้น แล้วก็สามารถกลับไปร่วมงานกันได้ตามปกติถ้ามีโอกาสนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังออกมาปฏิเสธอีกเรื่องที่ว่า
อืม
เอ้ยแอบซุ่มคบหนุ่มอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่หนุ่มคนที่เป็นโปรดิวเซอร์ฝรั่งเศสที่มาดูแลงานให้แต่อย่างใดไม่ใช่นะจ๊ะ
ชาวฝรั่งเศสใช่ไหม จ้ะ
ไม่ใช่ตอนนี้ก็ขอเรียกว่ามุ่งไปที่บริษัทเรื่องงานดีกว่านะประเด็นนี้ตกไปนั่นเองและหลาย
ใช่แล้วค่ะ
ๆ คนก็เคารพการตัดสินใจของคุณมาชานะยังไงเราก็เรียกว่าขอให้พี่มาชารีบกลับมาทำผลงานเพลงเร็วๆแล้วก็ขอให้บริษัทเนี่ยนะรุ่งเรืองกิจการเฮงๆนะพี่มา
ใช่แล้วค่ะ แต่ ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสำคัญนะคะเราต้องจับตาดูค่ะ
ทำไมคะ
หนุ่มฝรั่งเศสค่ะ
ใครใช่ไหม
เพราะว่าแบบโอ๊ยก็ดูแลอะไรกันบ้างอะไรอย่างนี้นะ
ใช่แล้วหน่วยสืบราชการรักของเราต้องไปตามเกาะติดมาแน่นอนคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ เอาแหละก็ต้องรอดูกันไปนะคะว่าจะเป็นยังไงจะมีพัฒนาไหมอะไรยังไงนะคะเอาแหละมาถึงข่าวนี้เป็นข่าวสูญเสียนะคะเป็นข่าวเศร้าจริงนะวันนี้
วาย ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะ
คือเราเนี่ยค่ะได้เพิ่งสูญเสียคุณหนิงศศิมาพรไปนะคะเธอเนี่ยเป็นรองนางสาวไทยอันดับ2ปี 2528ด้วยโรคมะเร็งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคุณหนิงเนี่ยนะคะก็ หลังที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งไขสันหลังนะคะโดยนักอดีตสาวนักแสดงเนี่ยได้ต่อสู้กับโรคมะเร็งร้ายมานานกว่า 3 ปีแล้วนะคะจนกระทั่งโรคมะเร็งเนี่ยได้ลามไปถึงสมองระยะที่
ค่ะ อืมค่ะ
4 ค่ะได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากมีอาการติดเชื้อนะคะในกระแสเลือดซึ่งคุณหนิงเนี่ยเขาได้เสียชีวิตลงอย่างสงบที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะเมื่อเวลา
ค่ะ
17:26 น.
หลายๆคนเนี่ยนะคะได้รู้จักพี่หนิงในฐานะอดีตรองนางสาวไทยอันดับ 2 ปี 2528 ค่ะและหลังจากนั้นนะคะเธอเนี่ยผันตัวมาเป็นนักแสดงค่ะแล้วก็ฝากฝีไม้ลายมือไว้ในผลงานละครมากมายเลยทีเดียวค่ะแต่เรื่องสุดท้ายที่เธอฝากฝีไม้ลายมือไว้ก็คือละครเรื่องฝนเหนือนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะและเราสองคนนะคะแล้วก็ทีมงาน
ค่ะ
E-news by daradaily นะคะขอแสดงความเสียใจให้กับครอบครัวคุณหนิงกับการจากไปของคุณหนิงด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอให้พี่หนิงไปสู่สุคตินะคะเอาแหละโอ้โหข่าวเศร้ามากเลยนะเป็นการสูญเสียที่แบบว่าเราไปสูญเสียคนบันเทิงอีกแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่วันนี้นะคะ ใช่แล้วค่ะเอาอย่างนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีข่าวบันเทิงค่ะ
เอาแหละเดี๋ยวเราพักกันดีกว่าไหม ค่ะช่วงหน้ายังมีข่าวแซ่บๆกันค่ะ
ขอขอบคุณ วุฒิศักดิ์คลินิก